สวัสดีครับผมอาร์ตสี่ดั้งกับ5ทีกับหมากล้อมนะครับผม เมื่อเข้าสู่ end game เนี่ยแล้วเราจะเริ่มเดินจุดที่เราจะได้เซนเต้ได้มือนำก่อนเนี่ยนะและอีกฝั่งเนี่ยจะต้องรับมือไปเรื่อยๆเนี่ยเราควรต้องคำนึงจากการที่จะไปเดินจากกลุ่มที่อีกฝั่งเนี่ยเป็นแตกเป็นเสี่ยงๆก่อนนะครับผมเรามาดูกันว่าแตกเป็นเสี่ยงๆหมายความว่าไงนะครับผมกลุ่มนี้เองของสีขาวครับผมแตกออกจากกลุ่มอื่นๆของขาวนะครับผมกลุ่มนี้กลุ่มนี้ก็เป็นกลุ่มที่แตกออกจากกันกลุ่มนี้ของขาวเนี่ยก็เป็นอีกกลุ่มหนึ่งที่แตกจากกัน3กลุ่มนี้เป็นกลุ่มที่แตกออกจากกันจากของกลุ่มของขาวทั้งหมด มีเพียงกลุ่มนี้ของกลุ่มเดียวของสีขาวเนี่ยผมที่รวมตัวกันอยู่เป็นกลุ่มใหญ่ๆอยู่ได้นะแล้วก็มีพื้นที่ที่เห็นอยู่ตรงนี้นะผม กลับมาดูฝั่งของสีดำบ้างของสีดำเนี่ยนะผมมีกลุ่มนี้นะฮะเชื่อมกันอยู่นะเป็นกลุ่มเดียวแล้วก็ทะลุมานี่แล้วก็เชื่อมมาถึงกลุ่มนี้จนตรงนี้จนกระทั่งมาถึงตรงนี้นะผมกลุ่มทั้งหมดนี้ของสีดำอันนี้เป็นกลุ่มเดียวกันหนึ่งกลุ่มนะครับผมส่วนอีกกลุ่มหนึ่งของสีดำคือกลุ่มนี้นะฮะอีกกลุ่มหนึ่งคือกลุ่มนี้นะผมเป็น3กลุ่มส่วน2กลุ่มนี้ก็คือเป็นอีกกลุ่มหนึ่งซึ่งตายแล้วอยู่ในวงล้อมของสีขาวก็ไม่ต้องสนใจมัน นะวิธีการที่จะเดินให้ได้เบียดและได้เซตเต้ก่อนคือต้องเนี่ยนะฮะเราสังเกตเฮ้ยกลุ่มนี้เป็นยังไงกลุ่มนี้เป็นยังไงเป็นยังไงแล้วเราเดินเสร็จปุ๊บเขาต้องรับมือเดินเสร็จแล้วเขาต้องรับมือนะครับผมอย่างเงี้ยกลุ่มที่สังเกตง่ายสุดคือกลุ่มนี้นะครับผมกลุ่มนี้เนี่ยนะฮะถ้าเกิดว่าต้องการจะ เขาเรียกนะฮะถ้าต้องการจะ ฆ่าเขาเนี่ยมันฆ่าไม่ตายนะครับผมถ้าการฆ่าคืออาจจะเริ่มจากการสกัดจุดนะครับผมสกัดจุดเนี่ยดูเหมือนอุ้ยจะทำลายห้องตรงนี้ของสี ดำไปทั้งหมดเลยของสีขาวนะครับผมแต่เอิญขาวลงต่อลงตรงนี้ปุ๊บเนี่ยตรงนี้เกิดหนึ่งห้องพอดีนะฮะเกิดตรงนี้หนึ่งห้องพอดีเพราะเม็ดเนี้ยก็ตายแล้วอยู่ตรงนี้อยู่หนึ่งห้องนะครับผมนะเพราะอย่างเงี้ยก็เท่ากับว่าขาวก็รอดอยู่ดีเพราะถ้าสกัดจุดฆ่าเขาไม่ตายนะครับผมก็ต้องเดินเบียดจากข้างนอกนะครับโดยอาจจะเริ่มเบียดนะจะเบียดจากเม็ดนี้ก็ได้เบียดจากเม็ดนี้ก็ได้เหมือนกันนะแต่เนื่องจากเราสนใจจะเอาพื้นที่บริเวณนี้นะเพราะเราก็เบียดจากด้านนี้นะเบียดจากด้านนี้เขาไม่มีทางเลือกอื่นนะผมเขาก็ต้องพยายามเริ่มตั้ง2ห้องนะอาจจะเริ่มสร้างโดยการเดินแบบนี้ก็ได้ นะผมเดินแบบนี้เขาก็มี2ห้องละนะผมเขาก็มี2ห้องละและอย่างเงี้ยนะถ้าเราเดินอีกทีหนึ่งลองสังเกตถ้าเราเดินอีกทีหนึ่งแล้วเราเสียเซนเต้เนี่ยเราก็จะไม่เดินแต่ถ้าเราเดินแล้วยังได้เซนเต้อยู่เราก็เดินต่อก่อนนะฮะช่วง end game อย่างที่บอกนะเป็นจังหวะของการที่พยายามให้ได้เซนเต้ทีนี้เรามาดูถ้าเราต้องการจะเดินให้ได้เซนเต้จากตรงนี้เนี่ยมีได้ไหมสมมติว่าเราเบียดเข้าไป ถ้าเขาตะลิปั๊บเราต้องกลับไปเชื่อมปั๊บเนี่ยเขามี1ห้องแล้วเขามีอีก1ห้องเท่ากับ2ห้องละนะเป็น2ห้องจริงเนี่ยเขาได้เซนเต้ละนะเพราะฉะนั้นถ้าอย่างนี้การเดินเข้าไปเม็ดนี้เม็ดหนึ่งเนี่ย เท่ากับว่าเป็นเม็ดที่เราเสียเซนเต้ละงั้นเราก็ไม่เดินนะครับผมหรือถ้าเราไม่เบียดเข้าไปนี่เราเบียดจากด้านนี้เป็นยังไงนะเดี๋ยวเขาไปจากด้านนี้เนี่ยเขาก็จะตะลิเหมือนกัน นะเขาจะตรีเหมือนกันถ้าเกิดว่าเราเชื่อมปั๊บนะฮะ เขาก็ไม่รับอีกแล้วเหมือนกันนะฮะขาวก็บอกว่าฉันก็ไม่เดินแล้วฉันก็เดินที่อื่นต่ออย่างนี้ถ้าเกิดว่าดำเองก็เสียเซนเต้เหมือนกันนะฮะเราก็เสียเซนเต้เหมือนกันเพราะฉะนั้นเนี่ย เมื่อดำเดินเม็ดนี้แล้วเนี่ยนะผมเมื่อดำเดินเม็ดนี้แล้วเนี่ยขาวเนี่ยนะผมวิธีตอบเนี่ยก็ตอบเม็ดนี้ปั๊บเนี่ยทำให้คือดำทำอย่างอื่นต่อไม่ได้นะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยมันมีวิธีเดินอีกแบบหนึ่งนะฮะถ้าเดินเม็ดนี้แล้วเขาเดินเม็ดนี้เขาจะได้คือเขาก็ได้พื้นที่ค่อนข้างใหญ่กว่าเดิมเพราะเราลองเบียดจากเม็ดนี้ดูบ้างนะฮะ เราเดินเบียดจากเม็ดนี้ปั๊บเนี่ยนะผมสิ่งที่เขาต้องทำเนี่ยนะผมคือเขาต้องรีบสร้าง2ห้องจากบริเวณพื้นที่ตรงนี้ให้ได้นะครับผมเพราะฉะนั้นจุดที่เขาต้องเดินแน่ๆก็คือเขาต้องเดินเม็ดนี้ ที่เขาต้องเดินเม็ดนี้เพราะว่าพอเดินแล้วเนี่ยนะผมทีเนี้ยเขา confirm แล้วที่จะมี1ห้องตรงนี้นะครับผมแล้วก็มีอีก confirm ว่าจะมีอีกห้องหนึ่งห้องตรงนี้หรือตรงนี้คือถ้าเกิดดำเดินตรงนี้ขาวเขาจะเดินตรงนี้เขาก็จะมีห้องหนึ่งอีกห้องเป็น2ห้อง ถ้าเกิดว่าดำเดินเม็ดนี้นะฮะถ้าดำเดินเม็ดนี้ขาวเขาจะเดินเม็ดนี้นะผมก็เท่ากับ2ห้องอยู่ดีตอนนี้1ห้องอันนี้1ห้องเพราะนี่คือยังไงเขาก็รอดอยู่ดีกลุ่มนี้ยังไงเขาก็ไม่ตายแต่ผมบอกแล้วว่าจุดประสงค์ที่เราเดินคือเพื่อ end game end game เพื่อรังแกเขานะฮะเพื่อให้เขาให้ได้พื้นที่น้อยที่สุดนะผมแล้วเราต้องเล่นเซนเต้ต่อประเด็นคือต้องเล่นเซนเต้ต่อเพราะเราต้องเลือกที่เราจะต้องเดินเสร็จปุ๊บเนี่ยแล้วเขาต้องได้พื้นที่น้อยสุดแล้วได้เซนเต้ต่อ เม็ดเมื่อกี้ผมให้ดูนะพอเดินเสร็จปุ๊บเนี่ยเขารับเม็ดนี้เสร็จปุ๊บเนี่ยพื้นที่เขามี1แต้มแล้วตรงนี้น่าจะมีประมาณเรา2แต้มเกิดขึ้นเพราะฉะนั้นอย่างเงี้ยขาวจะมี3แต้มนะครับผม แต่ถ้าเกิดว่าเดินเม็ดนี้ก่อนเนี่ยแล้วเขาเดินเม็ดนี้นะฮะแล้วเขาเดินเม็ดนี้ทีเนี้ยพอดำเบียดปั๊บเนี่ยนะขาวต้องตอบรับเนี่ยเท่ากับ เม็ดเกินนะโทษทีเม็ดนี้เป็นดำนะฮะเดินเม็ดนี้เสร็จปุ๊บเนี่ยเท่ากับแบบเนี้ยขาวเนี่ยจะได้แค่2แต้มเท่านั้นเพราะฉะนั้นอันเนี้ยคือวินาทีที่ end game ที่ดีที่สุดที่เขาเรียกรังแกกลุ่มที่ดูเหมือนคือที่รอดอ่ะคือเขารอดอ่ะแต่เราก็ไปเดินเบียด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 ให้เขาเล็กสุดแล้วเราก็เดินที่อื่นต่ออย่าลืมนะฮะเดินแล้วให้ได้เดินที่อื่นต่อนะครับผมซึ่งตัวอย่างอันนี้ก็คือหลักการเดียวกันที่ผมได้อธิบายไปแล้วนะกลุ่มนี้ทั้งกลุ่มเนี่ยมีพื้นที่ที่รอดอยู่เท่านี้เองนะเพราะฉะนั้นการเบียดเข้าตรงนี้แล้วเขาเชื่อมเสร็จปุ๊บเราก็เชื่อมเนี่ยด้วยหลักการเดียวกันที่เขาต้องเชื่อมนะครับผม ก็เหมือนกันว่าเขาต้องเชื่อมไม่งั้นแล้วก็อัตลีแล้วเขาตายนะเพราะก็ต้องเชื่อมกันก็มีกลุ่มหนึ่งหรือแม้แต่ในกลุ่มนี้นะหลักการเดียวกันเขาต้องเชื่อมนะครับผมซึ่งไม่ว่าจะเป็นนี้หรือเป็นนี้ผมจะอธิบายไปในส่วนอื่นๆแล้วล่ะแต่ผมจะเน้นว่าแบบเวลาเราเห็นเนี่ยนะผมว่าเอ๊ะมันมีกลุ่มแยกออกจากกันแยกออกจากกัน3กลุ่มแบบเนี้ยเรามาดูซิว่ากลุ่มแต่ละกลุ่มเนี่ยเราจะเริ่ม end game แบบไหนก่อนบ้างแล้วเราต้องได้เซนเต้เราต้องรังแกเขาให้ได้พื้นที่เล็กที่สุดนะผมสำหรับตอนนี้ สวัสดีครับ